ผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่สิบสามเรื่องสายน้ำสายชีวิต บทนี้นะหนูจ๋าเปรียบธาราดังชีวิต เส้นทางร้อยลิขิต สุดจะคิดหลีกเลี่ยงพ้น มีทั้งเกษมเกษมสุข และมีและมีทุกข์มาเจือปน รู้ไว้สอนใจตน ตัดกังวลมุ่งทำดี ฝึกหัดอ่านร้อยกรอง คำคำคล้องจองวรรคถูกที่ คำถามคำตอบมี แทรกความรู้คู่คุณธรรม จากลำธารสายน้อยค่อยรินไหล จากขุนเขาเนินไพรในป่ากว้าง ลำธารน้อยและ เลาะ เละ เรื่อยมาตามทาง เลาะ เรื่อยมาตามทางบรรจบกันเป็นลำ ลำรางชลาลัย เป็นแหล่งน้ำอาบกินของสัตว์ป่า เป็นบ้านของเหล่าปลาได้อาศัย เป็นหยาดทิพย์ชโลมดินถิ่น พฤพฤกษ์ไพร เขียวชอุ่มทั่วไปทั้งตาปี ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ไหล อ่อยเอื้ออ่อย เอื่อย ผู้คนเหนื่อยคลายร้อนต่างเร็วรี่ ชวนกันลงเหว ชวนกันลงแหวกว่ายใน นที บ้างซักผ้าตักวารีไว้อาบกิน สายธาราบัดนี้สิกว้างใหญ่ ไหลเรื่อยไปสู่มหาชลาสิน จากโขดเขาสูงใหญ่เหนือแผ่นดิน เป็นน้ำตกกระทบหินสนั่นดัง ถึงหน้าฝนน้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำน้ำเหนือบ่าดินทลายเซาะแนวฝั่ง ขาดต้นไม้คอยอุ้มน้ำดุจเกราะบัง กันดินไว้จึงล้นหลังกลายเป็นภัย ครั้นถึง คราน้ำลดจนเหือดแห้ง ผืนแผ่นดินแตก แตกระแหงก่อทุกข์ใหม่ ข้าวในนาปลาในหนองต้องตายไป เฝ้ารอคอยเมื่อเมื่อไรฝนจะมา มองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิต ลอยลิขิตเส้นทางไปข้างหน้า โลกวัยเด็กสดใสไร้มายา ชีวิตสุขหรรษาทุกคืนวัน พอเติบโตเริ่มประสบพบปัญหา ต้องฝึกใช้ปัญญาความมุ่งมั่น หากโชคดีญาติมิตรช่วยด้วยผูกพัน ปัญหาพลันคลี่คลายหายกังวล หากโชคร้ายหากโชคร้ายเยือนตายต้องฝืนสู้ แม้หดหู่มองทางไหนไม่เห็นผล ขาดเพื่อนช่วยคลี่คลายหายอับจน ดุจน้ำล้นท่วมพื้นพสุธา ตั้งสติอย่าท้อรอจังหวะ ชีวิตจะแจ่มพลันในวันหน้า คิดแก้ไขกอบกู้สู่ชะตา เหมือนน้ำตกต้องแผ่นผา ต้องแผ่น ผากล้าเผชิญ น้ำยังไหลเรื่อยไปไม่จบสิ้น ยังให้คุณแก่แผ่นดิน น่าสรรน่าสรรเสริญ หากเป็นสายน้ำใส ใสใจสะอาด บุปผชาติสองฝั่งพระ พรังไสว น้ำข้นขุ่น คลุ้นคิดผิดเพราะใคร หาคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัว
มลพิษทางอากาศ
ตักตะกอนตักตะกอนช้อนขยะให้หมดสิ้น ให้น้ำใส ให้น้ำใสไหลรินจนทั่วจนท่วนทั่ว เอื้อ เอื้ออาเอื้ออารีจริงใจไม่ถือตัว ความหมองมัวจางไปใจเบิกบาน ปล่อยน้ำขุ่นทิ้งไปไม่ เฝ้าคิด ปิดเปิดน้ำใสสร้างมิตร สมัครสมานไมตรีจิตปกป้องผองผองภัยพานสุขสาสุข สุขสราญเมตตาธรรมนำจิตใจ ขอบคุณครับ